สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกๆท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ หุ้นไทยบ่ายนะครับ หุ้นไทยบ่ายของวันที่ 1 กรกฎาคม 2567 ครับ สำหรับหุ้นไทยนี่ก็จะมีให้ชมทุกๆวันนะครับวันละ4รอบนะ หุ้นไทยเช้าหุ้นไทยเที่ยงหุ้นไทยบ่ายหุ้นไทยเย็นนะครับ รอบเที่ยงเขาออกไปแล้วนะครับ91นะ91กับ05นะครับช่อง VP ให้7890นะครับเน้นที่ไหนอ่ะ มันมา9เนาะ เน้นที่7กับ8นะมา9เลยครับ เสียดาย ใครที่จับถูกก็จับไปนะครับ จะลงเด่นให้บน4ตัวนะแล้วเลือกเอานะครับส่วนมากอาจารย์จะเลือกผิดจะเน้นผิดนั่นแหละประมาณนี้มันเป็นอย่างนั้นนะครับ ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับ กดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์นะครับแนวทางก็จะมาวางเลขให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นๆกันเท่านั้นนะครับ ขึ้นไหม1 กรกฎาคม 2567 นะครับ หุ้นไทยบ่ายนะเด่นเน้นบนนะครับ5 6 7 8นะมันจะมาตัว1หรือ2ตัวนี่แหละเลือกเอานะครับแต่ขอเลือกที่7กับ8นะคอยดูนะมันจะมา5กับ6นะ เวลาเลือกทางนี้มันจะไปข้างหน้าเวลาเลือกข้างหน้ามันจะมาข้างหลังนะครับ คราวนี้อาจารย์เลือกข้างหน้าข้างหลังนะครับคอยดูนะมันจะมา5 6 7เด้อคราวนี้มาแน่นอน5 6 7 5 6นี่แหละ แต่ขอเลือกที่7กับ8นะครับ แก้เคล็ดก็ขยับเอานะครับ73ขออภัยหาวนอน73 83 74 84 75 85 76 86ครับ ตามนี้นะครับ3กับ4นะ3กับ4เด่นนะครับ เด่นนะ จะเน้นสีให้นะครับเด่น อยู่ข้างนี้นะครับ3กับ4นะ จะมาตรงนี้นะครับ อันนี้เด่นบนนะครับ5 6 7 8ขอเน้นที่7กับ8นะ คอยดูมันจะมา5กับ6นะอันนี้นะ เป็นอย่างนั้นแหละครับอันนี้นะครับ ฟันธงที่7นะครับ7ก็จะอยู่ข้างหน้า7 3 7 4 7 5 7 6นะครับตามนี้นะครับ ตามสูตรนะ เลขมันจะมาตามสูตรหรือเปล่า ครับ พอเน้นที่7ก็7ครับ หาวนอน2 ครั้งแล้วครั้งที่3ไม่หาวนะคะเนี่ยนอนเลย ครับ ตามนี้นะครับจดเอานะครับหุ้นไทยบ่ายก็มีตามนี้นะครับ ครับขอพระคุณมากๆนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับพบกันใหม่หุ้นไทยเย็นถ่ายทอดสดเหมือนเดิมนะ บ่าย 2 โมงกว่าๆนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีครับสวัสดีครับ